อ่ะสวัสดีครับวันนี้พอเป็นคนรอนะครับเกษตรกรที่รอและเท่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้ครับอันนี้มาสิมาพาเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับสวนหลังบ้านของเรามีอย่างแน่นะครับเนาะตะกี้เป็นป่ากระเจียวหวานนะครับแล้วก็ปลูกบักพริกบักเขือไปในตัวนะครับส่วนสิเวลาผ่านไปกับปลูกไม้ป่าแซมไปนำนะครับเนาะปลูกไม้ป่าแซมไปนำมันก็จะได้บรรยากาศแบบฟินๆแบบนี้ภายในสองปีนะครับมันก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ครับสิมีอยู่มีกินมีพืชรายเดือนรายปีรายตายรายตายป่านะครับเนาะอ่ะเห็นผมสิพาย่างเลาะนะครับย่างเลาะ กลับไปกลับมานะครับสองแถวครับผมแต่ว่าผมสิอธิบายเป็นทีละขั้นตอนครับว่ามีอย่างไรที่กับปลูกอันนั้นคือ ไอ้ <coughs> หน่อไม้ฝรั่งครับแล้วก็เป็นต้นบางครับต้นแดงนะครับแล้วก็บักฮูนะครับทางใต้กับปลูกไอ้เห็นบ่ครับมองหันขึ้นยังครับผมอ่ะอันนั้นคือสาคูพื้นบ้านนะครับเดี๋ยวพายางไปเรื่อยๆนะครับอธิบายไปทีละอย่างกันทีละอันนะครับเนาะอ่ะก็สิมีหลายต้นนะครับมีหลายชนิดนะครับต้นไม้ที่เขาปลูกให้มาอ่ะต้นนี้ผมก็จำบ่ได้ครับเมียเมียเมียสั่งมาครับผมมาปลูกนะครับอ่ะก็จำซื้อมันบ่ได้เป็นไดอ่ะอันนี้ก็เป็น ยังครับผมพยุงไหหลำนะครับพยุงหำไหลนะครับพยุงไหหลำครับผมอ่ะนี่ครับผมย้ายยางบรรยากาศฟินๆนะครับอันนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทรติดต่อครับผู้ใดอยากสนใจมาเยี่ยมสวนครับศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งสี่สี่แปดนะครับเนาะอ่ะเห็นป่ะครับบรรยากาศนี่มีกล้วยนะครับกล้วยก็ตัดอยู่ตัดกินนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ป่านะครับบรรยากาศก็ต้องจ้งไว้หมองยางนะครับผมก็จะปลูกไม้ต้นไม้หมองนี้ครับเพราะว่าอย่างครับเพราะว่าไว้ถ่ายางครับไว้ถ่ายางไว้ถ่าเดินนะครับบรรยากาศจังสิฟินๆนะครับสำหรับท่านใดอยากมาเยี่ยมสวนเมื่อกี้ก็ห้องตึงนะครับผมก็เพิ่งตัดให้เขา ให้มันสวยงามนะครับเวลาลูกค้าหรือผู้อยากมาเยี่ยมสวนนะครับก็สามารถย่างเยี่ยมชมสวนเขาได้นะครับสำหรับสวนไอ้โมกคนหล่อนะครับ อยู่ตำบลบัวคำอำเภอบัวชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมสวนก็มาเยี่ยมได้เห็นไหมครับนี่ครับย่างมาก็สิได้แนวอยู่แนวกินได้บรรยากาศแบบฟินๆแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับอ่ะอันนี้กล้วยนะครับมือวานก่อนผมตัดไปมันจากสิบกว่าเครือนะครับเนาะอ่ะอันนี้เป็นกล้วยไข่สกลนะครับผู้ใดที่อยากได้ก็คือนอนละสี่สิบบาทนะครับอ่ะจัดส่งทั่วประเทศนะครับบ่ทันได้รวมส่งนะครับเนาะอ่ะเห็นไหมครับผมอันนี้ต้นต้นกระยอมนะครับอ่าต้นพยอมพยอมนะครับอ่าอันนี้ต้นตะเคียนนะครับไว้ถ้าหลอกสำหรับทุเรศมหาลอยเก็บเห็ดนะครับอ่าไว้ถ้ามีผีมาหลอกเลยครับผมอ่าบรรยากาศฟินๆแบบนี้ครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวสิพายางไปอีกล็อกนึงครับจังเสียอธิบายสู่ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับอ่ะ ว่าเป็นกล้วยโอ้เตียนตอดเออมิมนะครับมิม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 ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเบื้องล็อกนี่ครับอ่ะล็อกนี่เขาก็จะเน้นกล้วยเล็กน้อยนะครับเน้นกล้วยก็มีกล้วยมียูมีกินนะครับอันนี้ก็เป็นบักฮุงครับอ่ะบักฮุงไอ้เบื้องต้นนี้ครับบักฮุงว้าบักฮุงนะครับว้าบักฮุงครับว้าบักฮุงครับผมอ่ะบักฮุงหัวเหลืองสุดหนึ่งกะแม่ค้าก็มาเก็บไปนะครับบักฮุงที่สวนเขานะครับขันหัวเหลืองขายกิโลละยี่สิบบาทนะครับขันบ่หัวเหลืองขายโลละสิบห้าบาทนะครับขันซื้อก็ซื้อขันบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าอ่อนนะครับเนาะอ่ะแล้วแต่ลูกค้านะครับอ่ะอ่าเห็นว่านี่ต้นกันเก่านะครับอ่านั่นเป็นกล้วยตะกี้กล้วยงามนะครับอันนี้กล้วยกับส้มๆผมก็เลยเพิ่งปลูกใหม่นะครับอ่าก็สิมีหลักๆกล้วยนี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับส่วนหนึ่งก็เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับว้าเบิ่งเลยครับเบิ่งนะหูเบิ่งเดี๋ยวอยู่ด้วยกินครับผมว้าเบิ่งบรรยากาศฟินๆนะครับผมเพิ่งตัดหญ้าแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิไปตัดหญ้าให้ลูกค้านะครับผมเพิ่งตัดหญ้าบ่แม่นหญ้านี่นะครับตัดหญ้าพวกเนเปียนะครับให้ให้ ลูกค้านะครับลูกค้าสั่งไว้ครับผมอ่าผมกันนะครับเจ้าหาโมงแรงครับเดี๋ยวนี้ก็สี่โมงกว่าๆจังหน่อยนะครับสาวสาวเอาหาร้อยก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีนะครับก็แบกกองไว้ก็เกือบหนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับเนาะอ่ะก็พอถึงหนึ่งชั่วโมงมันสักสี่สิบนาทีก็น่าจะแล้วนะครับเนาะอ่ะผมก็ต้องคำนวณเวลาผมมีจำกัดนะครับเห็นไหมครับผมอ่ะนี่คือบรรยากาศฟิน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 นะครับสำหรับท่านที่อยากมาเยี่ยมสวนนะครับเนาะมาได้เลยครับผมยินดีต้อนรับนะครับแต่ว่ากรุณาโทรมาก่อนครับว่าผมงานหลายนะครับผมเวียกหลายนะครับผมไม่ได้อยู่แต่หมองเดียวนะครับเนาะผมแวบหันแวบหนีแวบหนีแวบหันแวบหันแวบหนีแวบหนีแวบหันนะครับเห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศสุดยอดของสวนเขาครับผมเยี่ยมบ่ครับผมผมไม่จะคุยนะครับผมไม่ได้รอซื้อครับผมรอแล้วมีอยู่มีกินพร้อมนะครับเห็นไหมครับพลอยหมกก็รอไปนะครับผมสวัสดีครับ